เอ้ย จะไปไหนนะ ฮะ ไปทำอะไรมาข้างในอะ ไปตรงนี้ ไม่ได้มาข้าวไม่มีข้าวไม่มี นุช อืม บีบแกหน่อย จะเห่าทำไมล่ะ มานานยัง
โอ้ยมาตั้งแต่เช้านู่น
มาทำอะไรกับเข้าล่ะ กินน้องปือมา
เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็กลับไปดูไอ้โต้ก่อน
ไอ้ต้อก็เข้าหรือไง
ไม่ได้เข้ามันทำอืมกลับบ้านแล้วที่มันนอนทำอะไรกินยัง
เออ ก็โทรไปถามมันสิ
โทรกลับมาบ้าน
โทรไปถามมันดิมันทำอะไรกินยัง
เออไปเถอะพี่ไปก่อน วนเวียนอยู่ตามนี้แหละเดี๋ยวเข้าไป โทรศัพท์ห้องกุ้งตุงแจห้องพวกใครนั่งอยู่นี่นะในห้องเด็กๆกันนะ
ก็ลงไปดู ไม่มี เอามีโทรศัพท์
ไม่มีมีแต่คนเข้า